โอ้ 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 ตกใจทำไมล่ะครับผมเองครับท่านโอ้ย นี่ถ้าทางพวกเราเนี่ยคงจะไม่รอดเงื้อมือของพวกไอ้มนุษย์หมาป่ามันต้องฆ่าเราแน่ๆเลยครับโอ้ย
ฉันเองก็ไม่ไหวเหมือนกันฉันเหนื่อยมากฉันหมดพลังแล้วเห็นทีเราจะไปไม่รอด
ท่านครับ ก็เพราะท่านไม่ยอมกินเลือดมนุษย์ไงท่านถึงไม่มีพลังที่จะต่อสู้กับไอ้พวกมนุษย์หมาป่า
ฉันกินเลือดมนุษย์ไม่ได้เพราะฉันสัญญากับเมียไว้แล้วว่าฉันจะไม่กินเลือดมนุษย์อีกต่อไป
โธ่ท่านครับท่านไม่กินเลือดมนุษย์แต่ไอ้พวกมนุษย์หมาป่าก็จะฆ่าเรานะครับ
เห็นทีเผ่าพันธุ์แดคูล่ารุ่น13ปิ๊บปิ๊บนี่คงจะต้องหมดที่ฉันอย่างแน่นอนเลย
ท่านครับ ยังครับเผ่าพันธุ์ของเราจะไม่สูญสิ้น ท่านลืมไปแล้วเหรอครับว่าท่านน่ะยังมีทายาทอยู่ทายาทของท่านไงที่จะสืบเผ่าพันธุ์ของเราต่อไป
จริงสินะ ฉันยังมีทายาทอยู่จะได้สืบเผ่าพันธุ์แดคิวล่า ต่อไป
ครับ
<laughs> ว่าแต่ว่าทายาทอยู่ที่ไหน
เอา ถ้ามาถามผมแล้วผมจะไปถามใครล่ะครับท่านก็ไข่ไปทั่วฮะคำไม่มีหางท่านก็เอาหมดขนาดมีหางยังลากมาเอาอะดูสิ
เห็นเนาะ
ก็เห็นนะสิ
นึกว่าปอดคนแล้วเชียว
เอาไงดีครับทำไงต่อครับ
เฮ้ยตามหาทายาทดีกว่า
ท่านจำได้ไหมมีเมียที่ไหนมั่ง
ที่เมืองไทย
เมืองไทย งั้นเราไปเมืองไทยกันครับ
ไปตามหาเผื่อจะเจอ
ท่านครับไอ้พวกมนุษย์หมาป่ามันตามมาแล้วครับ
ไหน มันมาติดๆแล้วไปหนีดีกว่า โอ้ยไวกว่ากูอีก อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า
ไอ้ขังเขา หนีไปจนได้
บินตามไปเลยไหมครับเจ้านาย
ทำหาพ่อมึงเหรอ มึงเป็นหมาป่าไม่ใช่เหรอบินได้ไหมล่ะ ไอ้กังเก่ากินกล้วย
ค้างคาวกินเลือด
เลือดเพื่อนกล้วยไง
โอ้เถียงด้วย
มึงคิดว่ามึงจะหนีพ้นเหรอไม่พ้นกูหรอก จะให้กูจอดกูจะทำหาให้เจอให้ได้เลย ถ้าเจอกูจะฆ่าล้างพ่อพันธุ์ของพวกมึงให้ได้หมดเลย
แล้วเราจะตามหามันยังไงเจ้านาย
อ้าวเราเป็นหมาป่าไม่ใช่เหรอเรามีจมูกไหมล่ะ
มี
ก็ต้องดมกลิ่นมันตามหาให้ได้ไง
เจ้านาย ดม ดม
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง RIGHT COMEDY ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ